ตกลงแล้วไอ้เรื่องหมูเถื่อนนี่ตกลงมัน
มากที่สุดก็เริ่มเข้ามามากๆเป็นแบบระบบเนี่ยในปีหกสามเรียกว่าบูรณาการโกงเลยก็ต้องมีระดับบิ๊กอะแบ็กสามกระทรวงที่เกี่ยวข้องก็คือก็คงจะมีส่วยเขาก็บอกว่าธุรกิจเนี่ยประมาณ
ครับ
แสนล้านนะ
โอ้โห
แล้วค่าส่วยเนี่ยก็น่าจะมากกว่า สองพัน เดือนหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่าพันตู้ต้นทุนกิโลหนึ่งที่เขานำเข้าเนี่ยประมาณ สี่ถึงห้าสิบ บาทเองก็คือจะมีสารเร่งเนื้อแดง
ครับ อ๋อ
แล้วก็มียาที่เราห้ามใช้ก็คือยาโคลิสตินถ้ามาจากยุโรปกับรัสเซียนี่เสี่ยงอะไรเสี่ยงโรคอหิวาในหมูนั่นแหละ
ครับทำไมเราถึงมีหมูที่ต้นทุนสูง
ใช่ เพราะว่า รัฐเนี่ยไม่ได้ควบคุมกำกับเรื่องต้นทุนให้กับเกษตรกรยาแล้วก็เชื้อเพลิง
อืม
ไฟฟ้าต่างๆเนี่ยของเราแพงกว่าหมดมันต้องแยกพูดสองเรื่อง
ครับ
เรื่องหนึ่งก็คือการปราบการปราบเนี่ยถ้าไม่โกงซะมันปราบได้แน่นอนวันนี้ดูเหมือนกับจะไปหาแพะไล่จับพ่อค้ามากกว่าเราต้องดูขบวนการตั้งแต่ต้นทางเข้ามาสำแดงว่าเป็นอะไรหน่วยงานรัฐรู้เห็นเป็นใจให้สำแดงเท็จไหมตู้เข้ามาต้องตรวจเปิดตรวจ
หนึ่งคนที่เป็นคนเปิดประเด็นเรื่องนายกเถื่อนเอ้ยขอไปคือเรื่องหมูเถื่อนอุยแรงใช่เอาใหม่เรื่องปัญหาหมูเถื่อนจนนายกเศรษฐาเนี่ยรับลูกมาดูแลกันตรงนี้ต่อคือคุณชัชวาลนะครับสสจากพรรคไทยสร้างไทยเองด้วยณตอนนั้นอะไรที่ทำให้คุณชัชวาลขุดประเด็นนี้เรื่องมา
ค่ะใช่ เราเนี่ยพยายามจะกระตุ้นตั้งแต่รัฐบาลที่แล้วละเราออกมาพูดเรื่องนี้หลายครั้งนะแล้วก็ยื่นเรื่องด้วย
อืม
แล้วมันก็เหมือนกับมาจับเล็กๆน้อยๆแบบเนี้ยแล้วก็เงียบหายไปกับสายลมแสงแดดสสชัชวาลเนี่ยของพรรคไทยสร้างไทยเนี่ย
อืม ครับ อืม
ก็หยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเกษตรกรเนี่ยที่เลี้ยงหมูเนี่ย
อืม
คือจะตายกันไปหมดแล้วว่างั้นเถอะหมูเถื่อนเข้ามาก็มาติดโรคไอหมูเราก็แย่
อืม
นะแล้วก็ไม่มีการชดเชยก็น้อยมากแล้วก็พยายามจะกบข่าวปิดข่าวเกษตรกรก็เลยรวมตัวกันมาคุยมาเรียกร้องที่พรรคไทยสร้างไทยเพราะเห็นว่าพรรคเนี่ยจับเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้นเอาข้อมูลมาว่าสภาพปัจจุบันเนี่ยมันหนักกว่าเก่าเราก็มอบให้สสชัชวาล
อ่า อ่า
เป็นเจ้าของเรื่องเพราะว่าในพื้นที่เขาก็มีมีเกษตรกรที่เลี้ยงหมูด้วยแต่เราไม่เลือกหรอกว่าจะอยู่ภาคไหนแต่เดือดร้อนเหมือนกันหมดซึ่งเดี๋ยวพอสภาเปิดเนี่ยก็จะเอาเรื่องนี้เข้าเราคุยกับเกษตรกรเนี่ยเรารู้ตัวเลขหมดแล้วทำไมรัฐบาลจะไม่รู้เราเสนอสองแนวทางแนวทางหนึ่งก็คือการปราบอย่างที่เมื่อกี้ดร.อ่านพูดนะคะว่าเฮ้ยทั้งขบวนการเนี่ยมันปราบได้
อืม อืม อืม
มันอยู่ภายใต้รัฐบาลหมดอันที่สองก็คือแก้อย่างยั่งยืนไปที่ต้นเหตุไม่ใช่เรื่องโกงอย่างเดียวแต่เป็นเพราะว่าหมูเถื่อนเนี่ยมันถูกกว่าหมูไทยเป็นเพราะอาหารหมูแพงเรื่องนี้ทำไมรัฐจะช่วยไม่ได้อาหารหมูไม่ได้ยากแต่ถ้าจะอาหารสำเร็จรูปมาควบคุมราคามาดูไหมหรือลดราคา
ครับ
เรื่องภาษีนำเข้าอาหารหมูเนี่ยหรือเปิดเสรีให้แข่งขันกันไหมมันต้องไปแก้ที่ต้นทุนของเกษตรกรแล้วนอกจากนั้นเนี่ยยาก็แพง
อืม ครับ อืม
ค่าไฟก็แพงต้นทุนการผลิตเนี่ยของเรามันเลยขึ้นไป
ครับ
double
ซึ่งตรงนี้ก็ไม่ใช่สิ่งใหม่
สมัยพี่ก็ทำ
ถูกต้อง
สมัยพี่ทำแบบทำหนักมากเรื่องของอาหารปลอดภัยกับการปราบตรงนี้
ครับและนั่นคือเหตุผลไหมครับที่นายกเศรษฐาถึงโมโหมีท่าทีขึงขังเอาจริงเอาจังและหนึ่งในคนที่อยู่ตรงนั้นด้วยคืออธิบดีกรมสอบสวนก็คืออธิบดี
นะ อธิบดี
ดี เอส ไอ
อันนี้ก็ตอบแทนไม่ได้นะท่านก็คงจะแบบอยากจะให้ มันเห็นผลเร็วจริงๆแล้ว
อืม
ดี เอส ไอ คือปลายเหตุไงท่านต้องมองภาพรวมให้เห็นทั้งระบบเนี่ยที่เมื่อกี้พี่เล่าให้ฟังอะ
ที่เมื่อกี้เล่าฟังอ่ะ
ว่ามันมีกี่กรมบ้างและทุกกรมมันอยู่ภายใต้กระทรวงที่อยู่กับรัฐบาลหมดหมูเถื่อนอาจจะเป็นถูกยกมาเป็นเหตุผลในการย้ายแต่ การย้ายก็คงหนีไม่พ้นเรื่องการเมืองละถ้านายกบอกว่าเจอรายใหญ่
อืม
และเกิดเข้าไปจับรายใหญ่และรายใหญ่นั้นผิดจริง
อืม
ก็ไม่ช่วยไม่ควรจะโดนย้ายถูกไหม
ใช่
อ่ามันย้อนแย้งไงพี่ถึงได้บอกว่ามันน่าจะมีประเด็นเรื่องของการเมืองหรือเอ่อเรื่องของความบกพร่องซึ่งเราไม่รู้หรอกว่าเขาบกพร่องเรื่องใดแต่ว่ามันก็เป็นธรรมเนียมอะบางทีเปลี่ยนรัฐบาลทีข้าราชการก็จะถูกโยกย้ายมันก็อาจจะไม่ใช่ทุกทุกที่ทุกแห่งแต่มันก็เกิดขึ้นบ่อยๆคืออยากจะพูดอย่างนี้ว่าถ้าอธิบดีไปมีส่วนสมมตินะมันไม่ใช่แค่ย้ายอะถ้าอธิบดีทำไม่ตามคำสั่งนายก
อ่า อืม
ไปเอื้อหรือไป กลั่นแกล้งใช้อำนาจไม่ชอบตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ยจะต้องสอบสวน
อืม
แต่นี่ย้ายคงต้องติดตามต่อไป
ว่าจะมีอะไรตามมาเปล่า
ว่า จะจะมีอะไรตามมาหรือเปล่าไม่ใช่ว่าเออไปไปไปค้นแมคโครแล้วแล้วโดนย้ายหรอก
ครับ อืม
มันอาจจะเป็นเอ่อเวลาที่นั่น เวลาที่
ประจวบเหมาะ
ประจวบเหมาะกัน
กับการที่อ่ะย้ายซะเลย
อ่าแต่ถ้าบอกว่าอ่าเอ่อบริษัทรายใหญ่เกี่ยวพันจริงก็ต้องยิ่งสนับสนุนให้เขา
หรือหรือขึ้นมาจับให้ได้
อ่าใช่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 
แบบนี้เป็นต้น นะครับ